ทำนายความฝันด้วยไพ่ยิปซี ฝันว่าตัวเองกำลังทำการบ้าน แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดวงนะคะ ฝันว่าทำการบ้าน แปลว่าอะไร ฝันว่าทำการบ้าน แปลว่า หลังจากนี้ หลังจากนี้ภายใน สิบห้า วัน จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว จะได้ไปเฉลิมฉลอง ได้นัดเจอกัน ได้เจอเพื่อนเก่า ได้เฉลิมฉลองกินเลี้ยงไปปาร์ตี้ กินเหล้ากินเบียร์นะคะ ทีเนี้ยฝันในลักษณะแบบเนี้ยก็คือถือว่าได้ไพ่ดีนะ ค่อนข้างได้ไพ่ดีเลยอ่ะ จะมีความสุข ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขและมีเงิน ฝันว่าทำการบ้านเนี่ยแปลว่าครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีครอบครัวที่มีความสุข ท่านเป็นคนที่มีความสุขกับการเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว ท่านมีความสุขกับการอยู่บ้าน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ท่านจะมีชื่อเสียงเด่นดัง ชื่อเสียงไปในทางที่ เอ่อ เป็นคนสวย เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่อารมณ์ขัน เป็นคนสวย เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนอารมณ์ขัน ท่านจะสามารถหาเงินได้หลายทาง หากท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตร ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่เนี่ย จะได้กำไรดี ธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรกรรม ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์เนี่ยดีหมดสามารถหาเงินได้หลายทางค่ะ ท่านจะมีเสน่ห์ค่ะ ควรจะไปทำบุญ ควรจะไปทำบุญกรวดน้ำให้กับญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับนะคะ แล้วก็ธุรกิจการงานจะเจริญก้าวหน้าค่ะ เลขนำโชค แปด สอง หก แปด สอง หก ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ